สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการติดเทรนด์ วันนี้อยู่กับผมก๊อตเกรียงไกรเช่นเคยครับสำหรับแฮชแท็กที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะฮะนั่นก็คือแฮชแท็กธรรมนัสนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่าร้อนระอุกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องการเมืองในเมืองไทยนะฮะซึ่งวันนี้ครับผมเมื่อเวลา 13:30 น.ฮะวันที่ 9 กันยายนที่รัฐสภานะครับผมรอ.ธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะได้แถลงการครับผมขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่ามกลางกระแสข่าวปัญหาภายในพลังประชารัฐนะฮะและความขัดแย้งระหว่างพลังประชารัฐกับนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับซึ่งนายธรรมนัสเองนะครับผมได้กล่าวว่ากรณีที่เขาได้ลาออกจากตำแหน่งนี้นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเวลานี้เนื่องจากนะครับผมเขาตั้งมั่นมาโดยตลอดแล้วนะครับว่าจะทำงานเพื่อประชาชนยึดประโยชน์ประเทศชาติเป็นที่ตั้งตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งมานั่นเองซึ่งบรรยากาศไม่เป็นอย่างที่คิดไว้เลยอยากจะกลับมาอยู่จุดเดิมคือการเป็นสสเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนต้องการทำเพื่อประชาชนประเทศชาติจริงๆไม่ใช่รองรับหรือทำอะไรเพื่อคนบางกลุ่มเท่านั้นนะฮะซึ่งตัวนายธรรมนัสเองนะฮะก็ได้กล่าวต่ออีกว่าการที่เขานะครับผมตัดสินใจลาออกเนี่ยก็หมายความว่าคงเดินต่อไปด้วยกันไม่ได้จริงๆนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ก่อนโหวตวันศุกร์ที่แล้วนะฮะก็ได้กราบเรียนหัวหน้าไปแล้วว่าจะลาออกตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแต่หัวหน้าได้ห้ามไว้ก็เชื่อหัวหน้านั่นเองนะครับผมส่วนยังอยู่กับพลังประชารัฐหรือไม่นั้นนะฮะก็ขอให้เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันต่อไปอาจจะไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่มีความสุขกว่าบ้านหลังเดิมก็เป็นได้นะฮะส่วนความสัมพันธ์ครับผมนายธรรมนัสให้สัมภาษณ์สื่อนะฮะความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับนายธรรมนัสเองนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนายธรรมนัสนะครับผมก็บอกว่าความสัมพันธ์กับหัวหน้านะฮะเขาก็ยังรักและเคารพเหมือนเดิมนะฮะสุดท้ายนี้อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะฮะว่าเรื่องราวนี้จะลงเอยยังไงและเรื่องราวนี้จะมีลับลมคมในอะไรอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะฮะสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปครับผมเรามาอัปเดตสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในเมืองไทยกันบ้างดีกว่านะฮะวันนี้วันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะครับผมมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้นะฮะ 16,031 คนรวมถึงมียอดผู้เสียชีวิตมากกว่า 220 คนกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าเป็นยอดที่สูงอยู่นะฮะและยังไม่มีวี่แววว่าจะลดลงเลยนะครับท่านผู้ชมอย่างไรก็ตามฮะฝากความห่วงใยไปถึงแฟนๆรายการติดเทรนด์นะฮะออกไปไหนมาไหนก็พกเจลแอลกอฮอล์สวมแมสรวมถึงเว้นระยะห่างกินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยละกันครับและสุดท้ายท้ายสุดวันนี้ครับผมก่อนจากกันไปนะฮะ EP หน้าอยากให้เรานำเทรนด์ทวิตไหนมาฝากก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ